น้ำตา วัดค่า ความเสียใจ น้ำใจ วัดค่า ความเป็นคน หวานเจี๊ยบจุ๊บจุ๊บยามเย็นๆเลยครับ ลมพัดโชยโชย อากาศเย็นเย็น นกร้องเจื้อยแจ้ว ส่งเสียงร้อง จุกกูจุกกูจุกกู อย่างมีความสุข สวยงามยามเย็นๆเลยครับ200 บาทครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ เช่า2องค์300 บาทครับ บางบางเบาเบาครับ มาดูรายการที่1กันเลยครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ ไม่ไกลเกินเอื้อมครับ200 บาทก็โดนใจได้ครับ รายการที่2ครับเป็นพระสมเด็จครับ สมเด็จบางขุนพรหมครับลงรักเก่าครับ เนื้อแน่นๆนุ่มๆเลยครับ เนื้อเก่าๆแตกลายงาเลยครับ สวยนะจ๊ะพี่จ๋าจัดไปได้เลย200 บาท ราคาหวานเจี๊ยบ รายการที่3ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ สวยๆคมๆเลยครับเนื้อเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่4ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อนุ่มๆแน่นๆเลยครับหลังกระดานครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ น่ามองน่าบูชาครับน่าศรัทธาครับ รายการที่ 5 ครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆเลยครับ ไม่รักไม่โดนใจไม่ได้แล้วครับ รายการที่ 6 ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ พิมพ์เส้นได้ครับ เนื้อมันๆเลยครับ มันๆเก่าๆค่ำๆเลยครับ 200 บาทครับก็โน้มลงมาได้ครับ ราคาไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่ 7 ครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อเก่าๆสวยๆมันๆเลยครับ รายการที่ 8 ครับเป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับ พระกิ่งหลวงปู่หมุนครับ ทิตะสีโลครับ หลวงปู่หมุน วัดบ้านจานครับจังหวัดศรีสะเกษครับ พระกิ่งหล่อโบราณครับ รายการที่ 9 ครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ เนื้อขึ้นสนิมเขียวเลยครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ รายการที่ 10 ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อนวลนวลแน่นแน่นนุ่มนุ่มเลยครับ เนื้อขนมตุ๊บตับเลยครับ รายการที่ 11 ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ สวยๆคมๆเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ เก่าเก่ามันๆเลยครับ รายการที่ 12 ครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อแน่นๆ เลยครับ เก่าๆ ค่ำๆ เลยครับ สวยทุกมุม สวยทุกองศาครับ เด็ดทุกองค์ครับ รายการที่ 13 ครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ หล่อๆ ล่ำๆ เลยครับ หล่อเพอร์เฟกต์เลยครับ แฮนซัมครับ ได้รูปได้ทรงครับ สวยๆ คมๆ เลยครับ รายการที่ 14 ครับ เป็นหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ น่าจะออกวัดทุ่งน้อยครับ รายการที่ 15 ครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อนวลๆ เลยครับ หลังพุนๆ เลยครับ เก่าๆ เนื้อแน่นๆ เลยครับ รายการที่ 16 ครับ เป็นหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ 2 in 1 ครับ เช่าสององค์ 300 บาทครับ บางบางเบาเบา ยามเย็นๆ ครับ นกร้องเจื้อยแจ้วครับ รายการที่ 17 ครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมครับ น่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อนุ่มๆ เลยครับ มวลสารผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระครับ รายการที่ 18 ครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อแห้งๆ เลยครับ แน่นๆ เลยครับ สวยๆ เก่าๆ โดนๆ ใจเลยครับ รายการที่ 19 ครับเป็นเหรียญจอบครับ จอบใหญ่หล่อโบราณครับเลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ เนื้อสวยๆเลยครับ ออกเนื้อทองเลยครับ รายการที่ 20 ครับ เป็นชินราชหลังลายผ้าครับน่าจะเป็นพระกุครับ เนื้อชินตะกั่วครับ ชินราชใบเสมาครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่ 21 ครับเป็นพระสมเด็จ บางขุนพรหมครับ เนื้อแน่นๆนุ่มๆมันๆเลยครับ สวยทุกมุมครับเด็ดทุกองค์ครับ มี2องค์ครับ นำมาให้พี่ๆน้องๆได้แบ่งปันกันเลยครับ องค์ที่2ครับเป็นพระสมเด็จเกศบัวตูมครับ สวยๆเก่าๆอย่างนี้ก็200 บาทครับ200 บาทก็เอื้อมถึงครับไม่ไกลเกินเอื้อมครับ รายการที่ 22 ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ขาโต๊ะครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำเข้าครับ รายการที่ 23 ครับเป็นสี่เหลี่ยมประภามณฑลครับ เหรียญหล่อครับ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าครับ เนื้อเก่าๆเลยครับ เนื้อชินตะกั่วครับ รายการที่ 24 ครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ เนื้อมันๆเลยครับ เก่าตามธรรมชาติครับ ไม่ได้ปรุงแต่งครับ รายการที่ 25 ครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อขึ้นสนิมเขียวเลยครับ รายการที่ 26 ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อเก่าๆค่ำๆเลยครับ เนื้อกระยาศาสตร์ครับ สวยลึกลับน่าค้นหาครับ ไม่แพงไม่แรงอย่างที่คิดครับ 200 บาทก็โน้มลงมาได้ครับ รายการที่ 27 ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมครับ ลงรักเก่าๆค่ำๆเลยครับ เนื้อแน่นๆเลยครับ รายการที่ 28 ครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ สวยๆคมๆเลยครับ รายการที่ 29 ครับเป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อเงินเนื้ออัลปาก้าครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับตอกโค้ดด้วยครับ กรอบแตกลายงาเลยครับ รายการที่ 30 ครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมครับ เหรียญลงยาหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ครับ เหรียญรุ่นไตรมาสครับปี 18 ครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ รายการที่ 31 ครับ สวยๆคมๆเลยครับ เก่าๆค่ำๆเลยครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ รายการที่ 32 ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อเก่าๆแตกลายงาเลยครับ เนื้อแน่นๆนุ่มๆเลยครับ มองแล้วสบายตาครับ น่ามองน่าบูชาครับน่าหลงไหลครับ รายการที่ 33 ครับหล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ รายการที่34ครับหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่35ครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ มันๆเลยครับ นวลนวลแน่นแน่นนุ่มๆเลยครับ รายการที่36ครับเป็นพระสมเด็จทรงเจดีย์ครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ สวยทุก มุมครับเด็ดทุกองค์ครับ เนื้อเก่าเก่าค่ำๆเลยครับ รายการที่37ครับเป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านครับ เนื้อมันๆเลยครับ ลงรักปิดทองครับ รายการที่38ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงิน พิมพ์นิยมครับ เปียกทองคำครับ ใต้ฐานออกสีนาคเลยครับ สวยๆโดนโดนใจเลยครับ ไม่รักไม่ได้แล้วครับ ไม่รักไม่บูชาไม่ได้แล้วครับ รายการที่39ครับ เป็นพระซุ้มกอเนื้อดินครับลงรักเก่าครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อโหน่งครับ วัดคลองมะดันครับจังหวัดสุพรรณบุรีครับ พระซุ้มกอหลวงพ่อโหน่งครับ รายการที่40ครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ เนื้อขึ้นสนิมเขียวเลยครับ รายการที่41ครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ เนื้อเก่าๆค่ำๆเลยครับ สวยๆโดนใจเลยครับ ราคาสบายกระเป๋าครับ ถูกเหมือนได้เปล่าครับ รายการที่42ครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ นุ่มๆแน่นๆเลยครับ นวลๆมันๆเลยครับ รายการที่43ครับหล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ ลงรักปิดทองครับ สวยๆงามๆเลยครับ เก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่44ครับเป็นพระสมเด็จเก่าครับ เนื้อเก่าๆเลยครับ นุ่มๆแน่นๆเลยครับ มี2องค์ครับ องค์ที่2ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ด้านหลังเขียนว่าเฮงครับตอกโค้ด น่าจะฝังตัวหนังสือครับเขียนว่าเฮงครับ เปียกทองเก่าครับ รายการที่45ครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ สภาพใช้ครับ หล่อหล่อคมคมเลยครับ สวยงามครับน่าหลงไหลครับ น่าใฝ่ปองครับ รายการที่46ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ องค์นี้สวยครับเนื้อเก่าๆค่ำๆมันๆเลยครับ แน่นๆนุ่มๆเลยครับ เนื้อขนมตุ๊บตับเลยครับ รายการที่ 47 ครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ หล่อหล่อล่ำล่ำเลยครับ หล่อหล่อล่ำล่ำ แฮนซัมเลยครับ หล่อเพอร์เฟกต์ครับ หล่อไปหมดทุกมุมครับ รายการที่ 48 ครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อนวลนวลเลยครับ แน่นแน่นนุ่มๆ เลยครับ มีสององค์ครับ ดูให้ชอบ ดูให้โดนใจครับ น่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่ครับ องค์ที่สองครับ สวยทุกมุมครับ น่าบูชา น่าศรัทธาครับ ดูแล้วเข้มขลังครับ ราคาหลักร้อยครับ พุทธคุณหลักล้านครับ รายการที่ 49 ครับ เป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับ ด้านหลังเป็นยันตีครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับ เนื้อมันๆ เลยครับ ออกเนื้อนวโลหะเลยครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจรัวๆ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆ ไปครับ สวยรัวๆ ยามเย็นๆ ครับ 200 บาทครับ เช่าสององค์ 300 บาทครับ เช้าหมดอดได้ของดีครับ ราคาสบายกระเป๋าครับ 200 บาทครับ ผ่านตลอดสายครับ บางบางเบาๆ ครับ ไม่แรงครับ ไม่แพงครับ ขอบคุณครับ